วันนี้เราก็จะมานะครับแบ่งปันวิธีการเข้าออเดอร์นะครับผม สำหรับตัว ไอ คิว Option นะครับ เรามาดูกันก่อนมีอะไรให้เราเทรดบ้างวันนี้นะครับ <coughs> มีอยู่หลายตัวอยู่เป็น โอ ที ซี นะครับ ดูมาสัก สามตัว รอก่อนเลยนะครับ เปิดไม้หมดไปก่อน ค่อยมาเลือกดูนะครับ โอเค ดูซิมีไหนน่าเข้านะครับ เทคนิคผมก็จะใช้ตัว Bollinger Band นะครับผม แล้วก็ เอส เอ็ม เอ เข้ามาช่วยนะครับ ดูก่อน Top View ก่อน Zoom out ดูก่อนว่าเป็นเทรนด์ไหนนะครับ นี่โดยรวมเป็นยังเป็นกรอบไซด์เวย์ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าตรงไหนได้บ้างครับ อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจผมเคลียร์ก่อน ผมเทรดที่ สามสิบ วินะครับ ผมเทรดที่ สามสิบ วิ มีแนวต้านตรงนี้ ที่โดนแล้วโดนแล้วลง ตรงนี้ติดขอบตรงนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราดูนี้ก่อนครับ มีตรงไหนไหมเราก็มาลงเราก็มาแนวต้านตรงนี้ ก็จะเด้งตรงนี้นะครับ ก็จะเด้งตรงนี้ ประมาณตรงนี้ ถ้าทะลุเส้นนี้ก็น่ากดนะ ผมว่านะ ถ้าทะลุเส้นนี้น่ากดนะ ถ้าเขาลงมาทะลุเส้นนี้นะ ลองดูว่าเขาจะทะลุไหม ลองดิ นี่ครับถ้าทะลุก็ น่าจะโอเค เพราะว่ามันมีแนวอยู่ตรงนี้ มีแนว ต้านกับแนวรับเขามาแตะปุ๊บทะลุ ผมก็เลย follow trend ไปเลยนะครับ ก็ไม้นี้ก็สวยงามนะครับ ไม้นี้สวยงาม กันนะครับ เราจะเข้าตรงไหนได้บ้างนะครับ เดี๋ยวเราดูก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังอยู่โซนนี้อยู่ยังไม่เข้าไปแตะนะครับ ตรงอันนี้เข้าช้าไปหน่อยนะเนี่ยจริงๆตรงเนี้ยสวยนะครับแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราหาจังหวะเข้าใหม่นะครับ อันนี้ก็สวยเห็นไหมแต่เราไม่ได้เข้าเมื่อกี้ มันติดสายนะครับไม่งั้นได้ละอันนี้ครับ ไม่เป็นไรอันนี้อันนี้น่าสนใจอันนี้น่าสนใจอันนี้มี มีแนวตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีแนวอยู่ตรงนี้ นะครับ มีแนวตรงนี้ถ้าเป็นแนวนี้มันก็อาจจะกด ขึ้นแล้วก็อาจจะกดนะเห็นนะ ขึ้นแล้วมันอาจจะกดได้ เพราะนั้นก็ต้องระวังเหมือนจะขึ้นนะแต่หลอกอย่างเงี้ยครับ อันนี้ดูไม่เข้าไม่กล้าไม่กล้าเข้านะครับ ดูห่างๆไว้ก่อน อันนี้มันเทรนขาขึ้นอ่ะผมไม่อยากกดสวนลงเท่าไหร่ เสี่ยงความเสี่ยงมันจะสูงกว่า อยากจะถ้าเทรนมันขึ้นเราก็อยากจะกดขึ้นตามเทรนใหญ่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นจริงๆเราอยากถ้าถ้าเทรนแบบนี้เราจะควรจะเข้าตรงไหนเราควรจะเข้าที่ขอบล่างอย่างเดียวเลยเพราะมันเป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยมัน <coughs> อ่ะก็ดูอ่าอันนี้นี่อันนี้สวยนี่มาละ นี่มาละมีแนวมีแนวตรงนี้แล้วก็มี ขอบตรงนี้ด้วยเออทะลุไปแล้วด้วยเห็นไหมอันนี้น่าเข้าอันนี้ผมบอกเลยเลยว่าน่าเข้า อ่ะ เข้าไปละดูดิเป็นไง เห็นนะ ขอให้มันขึ้นไป เมื่อกี้มันกระดึกขึ้นมาหน่อยละนะครับ ขอให้มันทะลุเส้นแนวนั้นนะมันก็จะขึ้นไปละเห็นไหมครับอืม เห็นไหม อืม นะอย่าเพิ่งมีแรงส่งกดลงมาครับขอให้มัน ไหลขึ้นไปก่อน นะครับ ขึ้นไปจึ๊กได้ไหมได้ไหมโอ้เสียนะครับอือหือไม้นี้ เสียดายมากเลย โอเคไม่เป็นไรนะครับไม้นี้เสียไม่เป็นไร แต่น่าจะขึ้นแล้วนะนี่นะ อืม อืม ครับ ขออีกทีได้ไหม ขออีกทีได้ไหมขอที่ขอบหน่อย โอ้ โอ้ตายละ เรียบร้อยเลยอย่างนี้ หลอกกัน ครับแต่เขาลงมาแรงเขาก็มีสิทธิ์ขึ้นไปแรงเหมือนกันนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลุ้นว่าเขาจะกระเด้งขึ้นไปให้เราไหม ขึ้นไปเลยนะครับ อืม ขึ้นได้ไหม ผมว่าได้เห็นนะ เพราะเขาลงมาแรง เขาลงมาแรง เขาต้องเด้งขึ้นแรงครับ อ่า สวยนะครับ ไม้นี้สวยครับ ครับ คืออันเนี้ยผมเข้าเพราะว่าหนึ่งก็คือ จริงๆไม้แรกที่มันที่ไม่ได้เมื่อกี้พลาดตรงที่ว่ามันยังไม่ มันยังไม่ผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ ตรงนี้แล้วเรารีบเข้าใช่ไหมครับ ด้วยความที่เราเห็นมันมีแนวตรงนี้ทะลุไปละเห็นไหมเส้นนี้ผมมองมันทะลุแนวขึ้นไปละ จริงๆมันยังไม่ทะลุแนวนะเนี่ย จริงๆแนวมันควรจะอยู่ตรงนี้ นี่นะเห็นนะจริงๆแนวมันต้องอยู่ตรงนี้ แล้วผมก็ตี calibrate calibrate แนวมาอยู่ตรงนี้ ตรงโดจิตรงนี้เห็นนะ พอเข้าปุ๊บตรงนี้ยังไม่ผ่านเส้น เอส เอ็ม เอ ห้า แล้วเราเข้าปุ๊บมันเลยโดนตบลงใช่ไหม แต่พอขาเส้นตรงนี้ปุ๊บมีสีเขียวขึ้นไปแล้วมันผ่าน เอส เอ็ม เอ ห้า ปุ๊บผมเลยกดขึ้นรอเขา rejection ลงมาหน่อยก็กดขึ้นนะครับ โอเคไม้นี้ก็สวยไปนะครับ